เอาเลยครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมลุงเฮียบ Studio อีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะก็วันนี้นะครับผู้ชมครับก็จากที่มีคนเรียกร้องเข้ามานะครับให้ลุงเนี่ยทำการสอนวิธีการใช้โปรนะครับเวลาเราจะไปบอทปิดมอนหรือในโตเกียวอะไรเงี้ยครับหรือว่าเป็นการใช้โปรปั้มยานะครับซึ่งโปรตัวเนี้ยสำหรับทางเซิร์ฟแลนด์ต่างๆนะครับเขาก็ยินดีให้เราใช้นะครับก็คือไม่ผิดกฎของเซิร์ฟนะครับเขาเรียกว่าโปรบอท RANNEW นะนี่ครับหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ครับผู้ชมครับนี่ดูนี่ข้างบนนี้ครับมันจะเป็นรูปสีเขียวๆอย่างนี้นะสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็มีกากบาทเป็นตัว X สีดำกับสีแดงแบบนี้เลยครับอันนี้เลยนะอ่ะนะครับเดี๋ยววันนี้ลุงก็จะมาสอนวิธีการใช้นะครับเดี๋ยวลุงก็จะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนะสำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับก็โหลดเอาไปใช้กันได้นะครับซึ่งการใช้โปรตัวนี้นะครับเราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการบอทปิดมอนได้แต่เงื่อนไขสำคัญนะครับคือคุณผู้ชมที่บอทอยู่นะครับคุณก็ต้องอยู่จอเท่านั้นนะครับถ้าเกิดคุณไม่อยู่จอนะครับแล้วถ้า จี เอ็ม เขามาตรวจพบเจอเนี่ยคุณจะโดนแบนทันทีนะครับเป็นการใช้แบบผิดประเภทอ่าคือเขาบอกว่ามันบอทได้แหละแต่ว่าคุณต้องอยู่จออ่ะก็เหมือนคุณต้องเล่นอยู่แหละแต่ว่ามีคนช่วยมีแค่โปรแกรมช่วยในการใช้งานในการกด skill นะครับอ่ะเรามาดูหน้าตาตัวโปรแกรมกันดีกว่าว่ามียังไงกันบ้างนะครับนี่ครับเวลาเราจะเปิดใช้อันนี้ก็สำคัญนะคุณผู้ชมครับให้เรากดคลิกขวานะครับเสมอนะแล้วกด run ครับอันนี้อ่ามันจะขึ้นมาในแถบด้านซ้ายข้างบนนะครับนี่ครับมันจะบอกว่าเริ่มปั้มยานะครับใช้ skill เองคลิกขวาเก็บของหยุดการกระทำต่างๆนะครับแล้วก็ปิดโปรแกรมมันจะมีอยู่ สี่ ห้า ปุ่มประมาณนี้อ่ะส่วนที่ผมใช้กันประจำประจำนะครับเวลาเราไปปิดมอนใช่ไหมคุณผู้ชมครับเนี่ยเราก็ต้องเรียง skill ของเราก่อนนะครับสมมติว่านี้เป็น skill การปิดมอนผมนะผมเรียงไว้แบบนี้คือเราเอา buff ใส่ไปด้วยนะครับเนี่ยมี buff อยู่ สองสาม buff มี buff ป้องกันด้วยอ่ะนี่เห็นไหมแล้วก็มี buff damage นะครับอันนี้อาจจะไม่ใส่ก็ได้นี่ประมาณนี้สมมติว่าผมใส่ประมาณนี้นะอ่ะนะครับเวลาเราไปปิดมอนนะครับผมก็จะเลือกใช้นะครับในการกดใช้ skill เองนี่ครับมันก็จะกด skill วนๆให้เราเรื่อยๆนะเห็นปะมันจะกด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์ กดไปเรื่อยนะครับเนี่ยลองดูเนี่ยมันก็จะกดไปเรื่อยเห็นปะแบบนี้นะครับวนๆไปอ่ะนี่ครับแล้วก็มีอีกปุ่มนึงครับเป็นปุ่มคลิกขวาก็คือเขาจะกดคลิกขวาให้เราอัตโนมัตินะครับแบบเนี้ยเราจะเขาจะ skill ให้เราอัตโนมัติอ่าก็ประมาณนี้นะครับที่เรามาประยุกต์ใช้กันแต่ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้แค่การกด skill นะคุณผู้ชมนะผมกด skill แค่นี้พอแล้วเมื่อไหร่ที่เราต้องการจะยกเลิกนะครับคำสั่งต่างๆก็กดตรงนี้ครับหยุดการกระทำครับก็เอาเมาส์มากดได้นี่มันก็หยุดแล้วนะก็ประมาณนี้ครับไม่ยากแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นปั๊มเริ่มปั้มยาครับพอเรากดปุ๊บอ่านี้มันก็จะปั้มยาครับมันก็จะพิมพ์ตัว Q อ่ะเราเอายาใส่ไว้ในช่องนี้นะครับมันก็จะกดปั๊มให้เรารัวๆนะเวลาเราโดนตีเลือดลดปุ๊บมันก็จะปั๊มให้เราทันทีแต่ตอนเวลเนี่ยผมก็จะใช้แค่แค่นี้พอครับเนี่ยแค่กด skill เองนะครับ แล้วมาดูอีกวิธีหนึ่ง ที่ผมทำนะคุณผู้ชมนะ ผมก็จะใช้อย่างนี้นะคุณผู้ชมนะ ผมจะกด skill เองนะครับไม่ให้มันเรียง skill ไป จากนั้นให้เรากดคลิกขวาครับ คลิกขวาค้างไว้นะ อันนี้ผมกดค้างแล้วนะ ค้างอยู่นะครับเนี่ย แล้วก็กดลากออกไปนอกจอครับ ลากไปนอกจออย่างนี้ปึ๊บ แล้วก็ปล่อยตรงนอกจอ เนี่ยพอเวลาเราเมาส์มาชี้นะครับ ทีเนี้ยเมาส์เราจะจะติดสถานะคือคลิกขวาค้างอยู่นะคุณผู้ชมนะ เนี่ยมันก็เอาเมาส์มาชี้ปุ๊บมันก็จะคลิกขวาให้เลยนะ อันนี้ผมไม่ได้กดนะ ผมแค่ลากเมาส์มาชี้เฉยๆ เวลาเราไปบอทปิดครับก็คล้ายๆกัน แล้วก็เดินมาเลือกจุดที่เราได้ครับเนี่ย สมมติว่าเราจะบอทตรงนี้ครับ แล้วก็เอาเมาส์ชี้ไว้อย่างนี้นะฮะ อ่ะนี่ลองทดลองเปิดมาให้ดูด้วยอ่ะ แล้วก็เปลี่ยน skill เป็นฟื้นฟูอาจจะได้ skill รัวๆ อันนี้ครับ มันก็จะ skill วนไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ เวลาผมบอทนะ ถูกไหมเนี่ย แต่ว่าเงื่อนไขสำคัญเลยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับการใช้โปรแกรมตัวนี้นะ คุณผู้ชมต้องอยู่จอเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมบอทตัวทิ้งไว้นะครับ ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงครับ ตัวจะหลุด นะครับ ตัวหลุดไม่ว่านะครับ ถ้าเกิด จี เอ็ม มาพบเห็นแล้วคุณไม่ตอบอ่ะเขาก็จะตีว่าคุณเป็นบอทแล้วเขาก็จะแบนคุณทันทีเลย มันเป็นแค่โปรแกรมช่วยในการกดนะ อันนี้ผมไม่ได้กดอะไรนะครับเนี่ย มันกดได้เองนะครับ ทั้งกดคลิกขวาแล้วก็กด skill อ่ะ ประมาณนี้ใช้ได้สอง สองอย่างนะครับ เอาไปใช้ปั๊มเลือดก็ได้ หรือว่าเอามาใช้ในการปิดมอนก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ครับ อ่ะ เหมือนกัน สมมุติว่าเราต้องการจะเดินนะครับ แล้วเราแบบว่า เวลาเราจะลากมอนถูกไหมคุณผู้ชมนะ บางคนเขาอาจจะกดคลิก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 อ่ะเดี๋ยวผมตั้งนี่ก่อน แป๊บนึง คลิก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  อ่ะสำหรับเวลาเราไปลากมอนนอกตี้นะครับ ก็สามารถใช้ฟังก์ชันกดค้างลากออกได้เหมือนกัน สมมุติว่าเราลากใช่ไหมเราก็ต้องกดคลิกซ้ายใช่ไหมครับ แล้วก็เดินไป คลิกซ้ายคลิกซ้ายเดินไปอย่างนี้ไหมฮะถ้าเกิดเรากดกับนิ้วลากบ่อยๆปุ๊บมันก็จะปวดนิ้วถูกไหม เราก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะทำการกดคลิกซ้าย แล้วก็ลากออกไปนอกจอครับแบบนี้ จากนั้นเมาส์เราก็จะติดสถานะคลิกซ้ายอยู่เห็นปะมันก็จะคลิกซ้ายค้างให้เราโดยที่เราไม่ต้องกดเมาส์คุณผู้ชม เนี่ยมันใช้ได้สองอย่างนะคุณผู้ชมก็เอาไปปรับใช้กันดูครับ สำหรับเทคนิคต่างๆที่ผมเอามาสอนวันนี้นะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ เห็นคนขอเข้ามาส่วนคลิปไอ้ส่วนโปรอ่ะมันก็ผมก็มีลงให้อยู่ทุกคลิปแล้วแหละ แต่ว่าคุณผู้ชมเขาอาจจะยังไม่รู้วิธีใช้บางคนก็อาจจะไม่มีนะครับ ไม่มีแหล่งในการโหลดวันนี้ลุงก็เอามาแจกเลยแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีโปรอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวลุงไปหาก่อน ที่สามารถปบกดปั๊ม คิว ดับเบิลยู อี อาร์ ได้ โดยที่เราการตั้งเปอร์เซ็นต์การลดของหลอดให้มันปั๊มได้ด้วย เดี๋ยวลุงขอไปหาก่อนแล้วกันอ่า นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ดูเป็นแนวทางนะครับสำหรับการใช้โปรตัวนี้นะครับ คือเขาไม่แบนหรอกโปรตัวเนี้ยถ้าเราอยู่จอนะคุณผู้ชมนะ ย้ำนะครับให้เราอยู่จอนะครับเวลาเล่นเกมนะ แค่มันจะช่วยเรากดตอนเราปิดมอนครับ สบายๆอ่ะใช้โชว์อีกทีหนึ่งนี่ กดคลิกขวาค้างลากออกจอครับแล้วก็เมาส์มาชี้เลย นี่มันก็ลำ skill ละ เห็นไหมอ่าลำ skill ไป นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผู้ชมครับลุงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมจะรีบทำคลิปมาให้เพื่อนๆชมกันเยอะๆนะ เพราะว่าตอนนี้ไม่ค่อยว่างนะครับมีเจ้าตัวน้อยแล้วเออ โอเคครับสวัสดีครับแล้วเจอกันบ๊ายบาย
เอาเลยครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการมองหานะครับร้านกด point นะครับราคาประหยัดนะครับลดสูงสุดนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับแบรนด์ Esso นะครับก็ขอแนะนำนะครับเป็นร้านนามินะครับรับทุกอย่างเลยนะครับทั้งกลาง ไอ ดี กลางของนะครับราคาคุ้มค่าแน่นอนนะครับแล้วก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆนะครับก็คือเป็นการซื้อแพ็คสัตว์เลี้ยงนะครับเซตหมีสุดคุ้มนะครับหรือว่าเซตสัตว์เลี้ยงสุดพิเศษนะครับแล้วก็เซตต่างๆอีกมากมายเลยครับสามารถนะครับติดต่อได้นะครับของคุณนามิช่องเก้านะครับหรือช่องทางติดต่อนะครับเป็น ไลน์ หรือว่า Facebook ก็ได้นะครับสำหรับนี้ อย่าลืมคิดจะกด point คิดถึงนามิช่องเก้า